ตอนนี้เป็นคู่ของช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับผมปะทะกับลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ครับผม ทางช่อฟ้านี่จะฝั่งแดงนะครับผมจะหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับส่วนลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นี่หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับผม เอาครับลองดูว่า สดกับเก๋าครับผมใครจะ เป็นฝ่ายคว้าชัยนะครับในครั้งนี้นะครับ อันนี้เป็นยกที่สองแล้วนะครับผมขออภัยนะครับผมในยกแรกที่แอดมินถ่ายไม่ทันนะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกคนที่ส่งดาวให้นะครับขอบคุณที่สนับสนุนในงานของ muay thai HERO ครับ นี่ฮะ เอาครับ ดูครับผมลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ ทาง กองเชียร์เชียร์ใครกันบ้างครับผมสำหรับคู่นี้นะฮะ โอ้ยล้มลงไปครับ แอดมินนี่ ได้ยินชื่อของลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นี่นานแล้วนะครับผมน่าจะเป็นนักชกที่ที่ ได้ ต่อยบ่อยแล้วก็แอดมินก็ได้ได้ได้ชื่อมานานแล้วนะครับผมก็เก๋านะครับผมเจอสดครับผมช่อฟ้า ช่อฟ้าต่อน้ำหนักให้สองปอนด์นะครับ เดินครับ สกัดไว้ ลูกนิมิตซ้ายไปครับ นี่ ยืนเหลี่ยมขวาทั้งคู่นะครับผมกาดขวาทั้งคู่โอ้ดูครับผมโอ้ซ้ายรุนแรงครับเจอขวาของทางลูกนิมิตบ้าง ช่อฟ้าเดินโอ้ หลอกแล้วอืมขวามาอีกทียังติดบล็อกอยู่ครับ อืมดูฮะซ้ายหน้ามาครับ อืมโอ้ยโหแลกกันครับผมบนกับล่างครับ โอ้ช่อฟ้าร่างกายครับ บุกเข้าหาอืมเตะมาเตะโดนกระจับนิดนึงครับผมไม่เป็นไรครับผม นี่ลูกนิมิตอืมลูกนิมิตซ้ายโอ้โหโอ้ยดูครับผมช่อฟ้าหวดขวามารุนแรงมากครับผม โอ้โห ตอนนี้ เดินเข้ามาอืมเตะจ่อยางมาอีกทีนึง โอ้ ลูกนิมิตซ้ายคืนไปครับ สดบทเก๋าหรือว่าเก๋านะครับผมจะเป็นไฟ นำชัยนะครับตอนนี้ยังเป็นยกที่สองนะครับ สำหรับการแข่งขัน SAT Hero มวยไทยซีรีส์ครับอืมเตะสูงไปครับ เดินเข้าหาครับผมยับหมัดไปอืมเตะมาครับ อืมโหขวาไปครับผมโอ้โห ออกอาวุธกันได้ว่องไวนะครับผมอืมรุ่นนี้ โอ้โหสายสูงมา ขวามาครับเอาครับผม นะครับดูสายตานะครับผมจะไม่ได้จ้องไปที่อาวุธนะครับแต่จะจ้องไปตรงที่บริเวณกลางอกนะครับเพื่อให้เห็นทั้งสี่ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกนะครับ ถ้ามองไปที่อาวุธใดอาวุธหนึ่งนะครับผมก็จะทำให้ หลงได้นะครับหลงเหลี่ยมได้ อืมหมดยกที่สองไปครับผมโอ้โห ช่อฟ้าครับโอ้โหนี่ฮะต่อน้ำหนักให้สองปอนด์นะครับผมช่อฟ้าแต่ว่าดู ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าทางลูกนิมิตสิงห์นะครับผมในตอนต่อยนะครับ คือจะบอกว่าการแข่งขันนะครับผมมันต้องเริ่มตั้งแต่การฝึกซ้อมมาแล้วนะครับผมการทำน้ำหนักการอะไรพวกนี้มานะครับคือ โอ้มันเหนื่อยมากๆนะครับผมสำหรับนักมวยฮะเพราะว่าโอ้กว่าจะทำน้ำหนักมานะครับผมกว่าจะลดน้ำหนักกว่าจะฝึกซ้อมมาต้องต้องอาศัยความขยันนะครับผมวินัยนะครับก็บอกได้เลยว่าการแข่งขันแบบนี้นะครับมันมันไม่ง่ายนะฮะ เห็นอาวุธโดนกันเปาะแปะเปาะแปะอยู่บนเวทีนี่คือถ้าไม่ได้โดนเองจะไม่รู้นะครับผมว่ามันรุนแรงมากนะฮะ อาวุธแต่ละที
ลาย น้อง แล้วก็ตามนั้นอ่ะทุกอย่างนะคือ ใช่ ใช่ นี่ ร้อยยี่ สี่ร้อยยี่สี่จุดหก
นี่ครับ
นี่ใครใครมาส่งเรา เก็บ ลาก กลับไปแล้วเหรอ ต้องอยู่สองวัน พักที่ไหนเนี่ย พักที่โรงแรม ที่ ว่าพรุ่งนี้ไป ไปอ่าเก็บไว้ไป
คู่นี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายทอดสดนะครับผมทาง เอ็ม คอ ดอท เน็ต เนี่ยทำเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับผมส่วนอีกสองคู่หลังนะครับสุริยันเล็กนะครับผมกับอภิวัตรแล้วก็ฟ้าพิเศษเล็กกับไม้ซางคำเนี่ยจะไม่ได้มีการถ่ายทอดสดทางทีวีนะครับก็สามารถมาติดตามกันได้นะครับผมทาง แฟนเพจของ MuayThai HERO ครับเดี๋ยวจะถ่ายทอด ให้ชมกันนะครับผมอีกสองคู่นะครับตอนนี้เป็นคู่ของช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยปะทะกับลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นะครับ รุ่นไลท์เวทนะครับผม อืมดูครับแทงเขาอืมแทงเขาครับแลกกัน โอ้โหดูครับผมเอาครับผมเจอเข่ายัดมาครับตีเข่าเข้าไปครับผมโอ้ลูกนิมิต โอ้โห ไหว ไหวไหมฮะนี่ฮะโอ้โหดูครับเบียนก็แทงเข่าครับแลกกันแทงมาสองทีโอ้โหดูครับโอ้โหหมดกันที่เชือกเอาครับผมช่อฟ้าเจอลูกนิมิตสวนคืนช่อฟ้ามาลูกนิมิตสวนคืนเหมือนกันเอาครับสองทีติดครับผมเอาครับเอาเจอศอกไปเหมือนกันครับ โอ้เอา โอ้ย กรรมการแยกออกมาก่อนครับ โอ้เดินเข้าหา ตีเข่าเข้าไปครับผมโอ้โหลูกนิมิตเจอช่อฟ้าเหมือนกันอืม โอ้โหตอนนี้วงในล้วนๆครับผมลูกเข่าล้วนๆครับมาครับใครดูกันว่าท้องใครจะแข็งกว่ากันนะครับผม นี่ฮะ ล็อกไว้ตีเข่าขึ้นมาเจอเข่าสวนขึ้นไปเอาครับ โอ้โหจังหวะนี้ อืมเข่าแรกกันเจอศอกมาครับผมโอ้โหช่อฟ้าศอกไหมโอ้โหเข่ามาลูกนิมิตก็เดินเข้าไปเจอศอกเข่าเข้าไปอีกทีเอาครับเข่าสวนขึ้นมาเข่าคืนไปอือหือ โอ้โห เจอเข่าเข้าไปครับเออโอ้โหแลกเข่ากันอย่างดูเดือดมากครับผมสำหรับยกที่สามครับเดินเข้ามาโอ้ยเจอศอกครับผมล่วงลงไปครับโอ้ จังหวะที่ตามเข่ามานะฮะ โอ้ พลาดไปนิดเดียวครับผมเจอศอกของทางช่อฟ้าครับ โอ้ยนี่ฮะจังหวะที่เปิดเอ่อเปิดหน้าเข้ามาหานะครับผม ล้มลงไปเลยครับผมโอ้โห โอ้น่าเสียดายครับผมกำลังเอ่อสู้กันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันเลยนะครับอืมแต่นี่ครับผมอาวุธของมวยไทยครับโอ้โหน่าจะมีแผลแตกนะครับมีแผลแตกอยู่ข้างบนนะครับผมเหนือเหนือตานะครับตรงบริเวณคิ้วนะครับผมกำลังตอนนี้ก็แพทย์ทางแพทย์ขึ้นไปเอ่อทำการประคบแล้วนะครับผมเป็นเอ่อ โอ้ เจอศอกเข้าไปเต็มๆนะครับผมโอ้ต้องยอมรับครับผมว่าทางช่อฟ้าก็นี่ฮะทำได้ดีครับผมโอ้แทงสู้กันมาครับอืมแต่จังหวะนิดเดียวครับผมนี่ครับจังหวะอาวุธสั้นของมวยไทยครับ ศอกนะครับผมใช่ครับเพราะว่าลูกเข่าแบบนี้ครับผมเดินเข้ามาก็ ถ้าจังหวะดีๆนะฮะอย่างที่เห็นเลยนะครับผมไม่ได้รัดกันด้วยครับผมเพราะว่าเป็นลูกที่ปั้มแล้วก็ใช้แขนไล่กัน
และนี่คือคู่สุดท้ายในการถ่ายทอดสดของเราขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
โอ้โห อือหือ
ให้กำลังใจผู้แพ้แล้วก็ปรบมือให้กับผู้ชนะด้วยนะครับวันนี้ผู้ชนะคือ
ครับผมไม่เป็นไรครับ ทางลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ก็ ยังลงไปได้ครับไม่มีอะไรครับแค่แตกนะครับ
มุมแดงนั่นเองครับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อ
โอเคครับผมช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยครับผมเอาชนะไปได้ครับหักศอกลูกนี้สวยงามจริงๆโอ
ยโอ้โห หักศอกไปลูกนี้นี่ ทำเอาลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ก็พลาดท่า
เคครับผม
นะครับ น็อกไปนั่นเองนะครับและในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับท่านปรเมศภักดีสิริคีรีไพรวันนะครับ
เดี๋ยวอีกสองคู่นะครับผม ก็จะเป็นสุริยันเล็กนะครับผมพอเย็นยิ่งนะครับเจอกับอภิวัตรสอสมนึกนะครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็ฟ้าวิเศษเล็กรักชาตินะครับปะทะกับไม้สร้างคำครับสอยิ่งเจริญการช่าง
ขึ้นมามอบถ้วยรางวัลและก็ป้ายรางวัลให้กับ
เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายอีกสองคู่ให้ครบเลยนะครับผม
ผู้ชนะสำหรับ ในวันนี้นั่นเองนะครับเป็นคู่ปิดท้ายเลยครับ
อีกอีกสองคู่นี่จะไม่มีการถ่ายทอดนะครับผมแต่ว่า
นั่นคือช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยครับศิษย์เอกของ ตูครับแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ครับ
ก็เดี๋ยว ลองดูกันครับ
แล้ววันนี้นี่มา
อืม
ลูกพี่อีกหนึ่งคนนะครับจากขุนศึกมวยไทยนะครับกระบี่วันนี้มายืนอยู่ด้วยนะครับยินดี